สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ครับ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย พี่น้องทาง สปป. ลาว รวมตลอดถึงพี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ ทั่วไทยทั่วทิศ สำหรับแลงมื้อนี้ แดดร่มลมตก 6 โมงกว่าแล้วเด้พี่น้อง มื้อนี้เกือบสิทุ่มหนึ่งละ แดดยังสูงอยู่ ยับมากินข้าวแลงนำกัน ยับเข้ามาพี่น้อง ผู้ข้าได้ปลาราดพริก มื้อนี้ได้ปลาสำลีราดพริก เขาว่าเป็นปลาญี่ปุ่นนะครับ ราคาก็บ่แพงดอก ก็พอเอาน้ำพริกเฮาเฮ็ดราดพริก ราดใส่ นึ่งสุกเรียบร้อยครับ พริกเฮามาเฮ็ดแจ่วเฮาเนี่ยราดลงไป มา ยับเข้ามาพี่น้อง บาดนี้ ขออนุญาต เอายาย เริ่มเจ้า
มาเด้อ ยายนางซีฟู้ดมื้อนี้ มา มากินข้าวนำกัน ข้าวแลง
นำเข้าไป จื้อใส่ มันบ่ถึง อ้าย ปลาตัวใหญ่พี่น้อง มา ยับเข้ามา พู้นนะ ว้าย เผ็ดๆ
จัดจ้าน
ยังข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้อง หวานพี่น้องเอ้ย เนื้อมันหวาน ต้องมือจะมาหั่นจิ้มแจ่วดิบมันยังมืออยู่ เนื้อหวาน โอ้ย
เป็นได้น้ำจิ้ม
โอ้ย แซ่บ
แซ่บจัด ด้าน
เขาเน้นผักพี่น้องเอ้ย เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ เนื้อปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ย กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ พริกหยวกพี่น้องนะ ตำหัวไช แจ่วบักนาวเฮานี่บ่ยาย
แจ่วซีฟู้ด
แจ่วราด แจ่วซีฟู้ดบ่
เฮ็ดเอานี่ล่ะ
แจ่วเฮ็ดเอานี่ล่ะ แจ่วบักนาวพี่น้อง สูตรแจ่วซีฟู้ด เทหวด เฮ้ย
แจ่วเลียนแบบเพิ่น
ดัดแปลงใส่พี่น้องเอ้ย
กินหม่องอื่นก็จำเอา เพิ่นว่านะ ไปย่างผ่านครัวไผสิจำสูตรได้เบิดนะ
ว้าย พี่น้องเอ้ย ทีมงานมาขอกินข้าวซุมื้อ ไหน กินตั๊ว กินกับมะเขือเทศมันหวานพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย พู้นน่ะ เนื้อปลาพี่น้องเอ้ย เอา ตื่นมันยายเอ้ย ตายแล้วก็บ่ได้กินดอก กินฮะ กินเพื่อสุขภาพเฮา เฒ่าแก่ละ อยากเห็นเด้เนี่ย อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกนี่นะพี่น้องเอ้ย อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง อยากเห็นประชาธิปไตยอะนะ อันแท้จริงนะพี่น้อง อยากเห็นอีหลี คือนานาอารยประเทศเขานะ มันเป็นจั่งใด บ่แม่นเป็นประชาธิปไตยจอมปลอม นี่ล่ะ ผู้ข้าก็ได้ ผู้เฒ่า คิดจั่งซั้น เขาคือเจริญแท้ บ้านเมืองอื่นเขา เป็นหยังมาเขาก็ซ่อยกันดีแท้ โอ้ย ได้เลย
กินเนาะ
กินนะ เห็นบ่ กลุ่มนาโต้ฟังข่าวก็เอาอัน ประเทศสวีเดน ฟินแลนด์ เข้าเป็นสมาชิกนาโต้แล้ว โอ้ย สอนเขา
ทีมงาน ทีมงานดื้อ
ยกเป็นเนื้อขึ้นยาย อย่าให้มันแตก เนื้อมันน่ะ มันเบิดยุคสมัยล่าอาณานิคมแล้วเนาะ อ้างเรื่องแต่เก่าแต่หลังมันก็บ่แม่น มันกายยามนะ โลกคนมันไปทางหน้าแล้ว ฮอกกินว่าให้ออกนอก ไปอยู่ต่างโลก ไปอยู่ต่าง หาประเทศ หาโลกใหม่อยู่ได้แล้ว ฮอกกินว่า โลกเฮานี่นับมื้อสิถอยหลัง นักวิทยาศาสตร์ระดับโลก นักฟิสิกส์เพิ่นว่าจั่งซั้น ผู้หาฟังข่าว เฮ็ดสงครามนิวเคลียร์อยู่บ่ได้แล้วโลกเฮา ตายเบิดล่ะ นั่งกินข้าวแซ่บ คุยนัวหัวม่วนเนี่ยก็แล้วแหละ เนาะ ยาย ลูกหลานก็บ่ได้เห็นแหละ อนาคตลูกหลาน จักสิได้กินบ่ได้กิน ข้าวน้ำซ้ำปลาปลูกไว้นี่ เป็นเปี้ยเป็นง่อยเบิด
พูดบ่เป็นแล้วหลวงพ่อ ข้าวแซ่บ
เอากิน แซ่บเด้อ พี่น้องลองหาเฮ็ดกินมึงเด้อ ปลาก็บ่แพงหรอก 100 กว่าบาท ปลาสำลี มีขายนำโลตัส โอ้ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่น บ่แม่นโฆษณาดอก
ไปในเมืองแล้วเห็นอยู่
แจ่วก็แจ่วบักนาวเฮานี่แหละ ตำดีๆ ก็หวดใส่ เนาะ ยาย
แจ่วบักนาวนี่ล่ะ
บ่ว่าแพงหยังเด้ นึ่งแล้วก็ตำบักพริกราดส่วนตัว ดีกว่าเฮาจะไปฉีกเนื้อจ้ำ แต่มันเนื้อมันแซ่บนี่ เนื้อมันหวาน เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวมาเฮ็ด เขาเอิ้นหยัง ซูชิบ่ หั่นเอาแต่เนื้อจิ้มแจ่วบายมันโลดสดๆ มันบ่ต่างกับก้อยปลาโดบ้านเฮาดอก พอๆ กันน่ะ เนาะ ยาย ก้อยปลาโดกะ ขูห้างมดแดงใส่นั่นแหละนะ ขาวจุนพูนล่ะซี้น คนอีสานนี่กินแซ่บพี่น้อง
แซ่บ
ก้อยดาวดึงส์พี่น้องเคยกินอยู่บ่ อาหารชั้นสูงเนี่ย ก้อยดาวดึงส์ พู้นน่ะ หลังปีใหม่ไปยังเห็นก้อยไข่มดแดงนะ คันบ่ต่ำ ต่ำๆ บ่มีดอก มีแต่สูงๆ เบิดล่ะ อาหารชั้นสูงเบิด นั่นล่ะ ของแซ่บ แต่ก่อนพี่น้องไปกรีดยางภาคใต้ก็ ว้าย เขาบ่เคยกินเนาะ เขาก็เว้าให้ คนอีสานเนี่ยจน กินแม้กระทั่งไข่มดแดงพุ้นน่ะ ว้าย แม่นอีหลีน่ะ เดี๋ยวเพียงเด อย่าทิ้งนะ ขี้เพี้ยขี้นะ เดี๋ยวนี้เพียงเด ทิ้งเพี้ยก็เป็นเรื่องล้วนน่ะ นั่นแหละ มัน เฮา อาหารต่างชาติต่างภาษามันบ่คือกันดอก พี่น้องเอ้ย ของแซ่บของนัวนั่นเบิดน่ะ เนื้อดีๆ เอาขี้ไปใส่
ก้อยลุยขี้เพี้ยนี่
เขาคิดค้นสูตรเฮ็ดเพี้ยเฮ็ดบีอยู่ มันบ่สำเร็จ <laughs> มันบ่สำเร็จพี่น้อง เฮ็ดยากอยู่ ผู้ใดเฮ็ดเพี้ยสำเร็จรูปขายได้น่ะรวย แบบเดียวกับอันกาแฟ 2 in 1 น่ะ คือกันนั่นแหละ เทใส่น้ำจอกโลดเนี่ย เป็นเพี้ยโลดเนี่ย มันเฮ็ดได้หวา อันนี้ผู้ข้าเว้าให้ฟัง เกิดประโยชน์ก็เอา บ่เกิดประโยชน์ก็ถิ่ม สัพเพเหระ ยามมื้อแลงผู้เฒ่าเว้าหลายกินหลาย สไตล์คนอีสานเว้าไปนำคุยไปนำกินไปนำ ต้องกินแซ่บ ยายที่ไม่แท้ยายนะ
โอ้ย เขาว่ามันสวดจานว่ากินหลายลึกแล้ว พูด พูด นานๆ ได้กินเทื่อนึง แซ่บ
ยามมื้อแลงอากาศมันดีพี่น้อง กลางเว็นมันแดดที่ไหม้ ข่าวเพิ่นว่าอีกจักมื้อสองมื้อก็ตกเด้ล่ะ มื้ออื่นบ่ยาย ฝน กูจะฟังข่าว
ว่าจั่งซั่นล่ะ ฟังเบิ่งข่าว
ตกแน่เถาะ สิไปซ้ำเขาก็บ่กล้าไปพี่น้อง แดดสิเผาหัว ย้านความดันขึ้น โอ้ย ระวังเจ้าของหั่นน่ะ กลางเว็นก็อาศัยแต่อาสมหลวงพ่อนอ หลวงพ่อนอหน่อไม้น่ะ หน่อไม้กิมซุง ยังอยู่ได้ มันฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย เนื้อมันหวานไหม ปลาสำลีเนี่ย นี่ขนาดสองเท่าอยู่เนี่ย เครื่องเดียวก็สิบ่เบิด เนาะ ตัดเกล็ดจักบาทนึงนะ หัวมันน่ะ บ่ม้างหัวดอก สิบ่เบิด มันหวานยาย หวานเด้ ข้อยก็บ่ค่อยได้กินจักเทื่อ คันลูกเต้าบ่หามาก็แล้วล่ะ ว้า เนาะ พอดีอากาศกำลังเย็น กำลังแดดร่มลมตกพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮงเกือบทุ่มหนึ่งเลยเด่น อากาศ โอ้ย โอ้ย อิ่มละพี่น้องเอ้ย เอา ก่อนที่จากพี่น้องไปมื้อนี้กะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ย แต่ละคนกินข้าวแซ่บนอนหลับ ขอฝากผญา บางเทื่ออาจสิซ้ำแหน่ก็บ่เป็นหยัง เพื่อเป็นสติเตือนใจลูกหลาน เพิ่นว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า มีแต่ข้อยและเจ้า คำเว้าให้อิ่มตอง ให้เดินทองคนเฒ่า ศาลาการเฒ่าแก่ พ่อแม่สอนสั่งไว้ โตเจ้าอย่าสิลืม ครอบครัวจั่งสิเจริญ สังคมเฮาจั่งน่าอยู่ เพราะว่าสังคมนี่ ครอบครัวนี่เป็นสังคม เป็นปฐมภูมิของสังคมโลกของประเทศ คันครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ผัวเมียคุยกันภาษาดอกไม้ บ่มีกูบ่มีมึง บ่ผิดเลวกัน ตื่นขึ้นมา สังคมเฮาก็น่าอยู่ ประเทศเฮาก็น่าอยู่ สังคมโลกก็น่าอยู่ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้สองตายายแหน่ ตาปัญยายนางครับ เพื่อเกิดประโยชน์แก่สาธารณชนครับ สำหรับมื้อนี้ขอกราบสวัสดีครับ